Sister so sister fro <laughs> แล้วก็สะดุดบันไดค่ะ Happy New Year นะคะ
Happy New Year ค่ะ
ว้าว สวัสดีปีใหม่ค่ะ คนไทยทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
Happy New Year from Melbourne นะคะออสเตรเลียค่ะ
อื ม
มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ
ใช่
เขาเริ่มต้นประมาณเอ่อสามทุ่มที่นี่นะคะสามทุ่มยี่สิบ
สามสิบยี่สิบ
ค่ะ แต่คือว่าประเทศไทยตอนนี้ก็ต้องลบไปอีกสี่ชั่วโมง อีกนานนะคะก็จะถึงเมืองไทยนะคะ แต่ที่เมลเบิร์นเขาเริ่มแล้วค่ะ ตอนนี้เขาจะโชว์พลุนะคะ ทุกคนในเมืองก็จะต้องแห่กันมาที่สะพานกลางน้ำนะคะ แล้วก็มาดูพลุกัน เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่า อุ้ยมันโอ้ยตายแล้วว่าแบบพลุมันจะสู้ประเทศเราได้เปล่า อ๋อ มันแบบเป็นแบบลีลาเสน่หานะคะ ลองดูอ่ะลองดูลองดูลองดูว่าเป็นยังไง ที่เมลเบิร์นนะคะพลุเขาเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนขา ทุกคนขาโอเคไหมคะพลุที่พลุที่ประเทศเขานะคะ ดู soft ๆอยู่นะคะ แต่ดูว่าโชว์เขาจะเป็นยังไงนะคะอ้าวใครที่แบบไม่ได้ไปไหนนะคะ มาเคาท์ดาวน์กับพี่โก้ดีกว่านะคะ อยู่ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ เราอยู่เป็นเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้คิดอะไรไม่ออกก็มาดูพี่โก้เคาท์ดาวน์กันโอ้แต่ที่นี่ไม่ดังมากนะ
มีเสียงไว้นะคะ
ไม่ได้ดังแบบ แบบโอเครู้สึกว่าปึ้งปึ้งปึ้ง
เพราะตอนนี้นะคะ
โอ้โห มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าพลุต่างประเทศกับพลุไทยใครจะชนะโอ้โหสู้ตายเธอระเบิดเงินสุดฤทธิ์เลยค่ะ ที่เห็นเห็นคือเงินทั้งนั้นเลยนะคะ
นะคะ
เนี่ยค่ะ แต่ละประเทศก็ต้องแบบประกาศศักดานะคะ
แล้วเขาจะปิดเมืองนะคะปิดในเมือง
เต็ม square เต็มทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยที่ซิดนีย์นะคะเขาบอกว่าไม่มีการเคาท์ดาวน์ดังนั้นคนที่ซิดนีย์ก็มาที่เมลเบิร์นค่ะ ส่วนคนเมลเบิร์นก็เต็มท้องถนนเลยเลยค่ะนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูซิจะดูซิเนี่ยอ่าพลุเขาเป็นยังไง อืมนี่นะคะ นี่เขาเขายิงฝั่งนู้นเนาะเขายังไม่ยิงกลางน้ำอ๋อเนี่ย ดูนะคะ ว่าจะยิงทั้งหมดกี่นาที อยู่ที่เมลเบิร์นนะคะ Happy New Year พร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเคาท์ดาวน์กัน โอ้โอ้นี่ โอ้เริ่มอลังการค่ะ คนเยอะมากค่ะคุณ คุณดิวเยอะมาก เยอะแบบ แล้วเขาปิดปิดแบบปิด ปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดถนนหมดเลย Happy New Year ว้าวไปไปดูกันเร็ว Happy New Year อลังการมากค่ะ เมลเบิร์น ออสเตรเลีย โอ้ โอ้